สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ชายคนหนึ่งที่เล่นเกมเผ่าพันธุ์ เขาได้ใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนกับเกมนี้ไม่หลับไม่นอน จู่ๆหัวใจของเขาก็โดน heart attack หัวใจกำเริบ หัวใจวาย แล้วเขาก็หน้าทิ่มจอไป เขาตาย หลังจากความตายของเขานั้น จอเขาก็ดำ เขาพยายามนึกภาพ ฉันตายหรือยังเนี่ย แล้วฉันอยู่ที่ไหน ทำไมมืดจัง ทำไมไม่มีแสงสว่างเลย จู่ๆเขาก็รู้สึกเจ็บ อ้า อะไรวะเนี่ย แล้วหลังจากนั้นไม่นานเขาก็รู้สึกฟินอย่างบอกไม่ถูก แล้วแสงสว่างก็จ้า ภาพสว่างตรงหน้าคือก้อนกลมๆสีชมพู แล้วเขานึกถึงเกมเผ่าพันธุ์ที่เขาเล่นเจ็ดวันเจ็ดคืนนั้น แต่เขาก็ต้องแปลกใจ ลักษณะเผ่าพันธุ์อร่อย โอ้แย่แล้ว เผ่าพันธุ์นี้มัน ถ้าอร่อยแล้วก็จะถูกหมายหัวจากทุกเผ่าพันธุ์เลยนี่หว่า แล้วเขาก็ตั้งสติ มันเป็นเหมือนตอนเกมเริ่มเลย ฉันตอนนี้สิ่งสำคัญคือฉันต้องมีตา แล้วฉันก็ใส่ตาเข้าไป มือทั้งสองข้างที่ล่องหนของเขา กับตัวกลมๆสีชมพูก้อนเนื้อแสนอร่อย เมื่อสายตาของเขาสามารถรับภาพได้ เขาก็มองเห็น เห็นสัตว์ประหลาดยักษ์สองตัว แล้วก็คิดว่าซวยแล้ว แล้วกลิ่นอันหอมหวนของเผ่าพันธุ์ก็ไปเตะจมูกของสัตว์ประหลาดพวกนั้น ไม่ได้การละ ฉันต้องรีบมุดดิน ขุดดินลงอย่างรวดเร็ว พร้อมสัตว์ประหลาดที่กำลังเดินเข้ามา แล้วเขาก็รู้สึกปลอดภัย โอ้ ฉันรอดแล้ว อย่างน้อยก็ได้จะยื้อเวลาไปได้อีกสักพัก ด้วยการกระทำของเผ่าพันธุ์ที่เขาเป็นผู้นำ เขาเป็นเหมือนตัวอัลฟา ถ้าเขาทำทั้งเผ่าพันธุ์ก็จะทำตาม ด้วยสิ่งนี้ทำให้เผ่าพันธุ์อร่อยนั้น มุดลงดิน เขารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะงั้นขุดไปทางอื่นดีกว่า มันเฝ้าปากทางเข้าอย่างไม่ลดละ เพราะกลิ่นอันหอมหวนของเผ่าพันธุ์ หลังจากเขาขุดไปได้สักระยะ เขาก็ตกใจ เฮ้ยนี่มันเผ่าพันธุ์เดียวกันเลย ด้วยแรงดึงดูดของอะไรก็ไม่รู้ เมื่อพวกเขาสองตัวสบตากัน สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของเผ่าพันธุ์ ทำให้พวกเขาผสมพันธุ์กันอย่างบ้าคลั่ง บ้าเอ้ย ตั้งแต่เป็นมนุษย์มาฉันยังไม่มีแฟนไม่มีเมีย แต่ฉันมาเป็นพ่อคนแล้ว กับเผ่าพันธุ์อร่อยนี่นะ โอ้ยโหมีลูกสี่ตัว แล้วเขาก็ออกไปทาง ปากเข้าปากทางเข้าเพื่อไปสำรวจ แต่โชคร้ายเขาโดน สัตว์ยักษ์ ขมั่มไปแล้ว อ้าโดนแดกไปแล้ว เขาตาย หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมือล่องหนพร้อมกับเห็นเผ่าพันธุ์ของตัวเองที่เป็นลูกของเขา หนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะ นี่มันถือว่าการสืบทอด ฉันจะเลือกลูกหลานของตัวเองเพื่อเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์ต่อไปสินะ แล้วเขาก็เข้ามาอยู่ในลูกของตัวที่หนึ่งของเขา แล้วเขาก็ นึกถึงกฎของเกมได้ กฎก็คือ มันจะสืบทอดไปที่ลูก พอเขาเล่นเป็นลูกแล้วนั้น ถ้าเขาตาย เกมก็จะโอเวอร์ทันที เพราะงั้นพอเขาเล่นเป็นลูกเขาจะต้องสืบพันธุ์เพื่อมีทายาท เพราะงั้น ถ้ามีทายาทเขาก็จะ สืบต่อไปเรื่อยๆ จะไม่ตาย เป้าหมายของเขาคือจะจะยอมตายหรือจะมีชีวิตรอดต่อไปดี นี่คือขนาดของเผ่าพันธุ์อร่อยเมื่อเทียบกับไซส์ของมนุษย์ ถ้าเปรียบเทียบทางสายตาของมนุษย์แล้ว บอกว่าเป็นจุลินทรีย์ก็ว่าได้ แทบจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น